เป็นอะไรที่สำคัญมากนี้ให้ความสำคัญกับหนังสือมากๆ เพราะว่าโอ้โหมีการเล่นสปอร์ตได้กินข้าวอันนี้มีนอนมีอะไร What is this?
Oh.
Boat?
Oh.
Boat. สวัสดีค่ะ กลับมาพบนะคะกับ NJJ Family Channel กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ haul วิดีโอนะคะ กับหนังสือนะคะที่นิ้งซื้อนะคะของอาทิตย์นี้นะคะ จะบอกว่าการช้อปปิ้งหนังสือลูกเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าหลายคนดูใน IG Story นิ้งคือแบบก็เยอะอะจนสามีเริ่มบ่นแล้วว่า <laughs> ซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเปิดห้องสมุดได้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ถามว่าคุณแม่นิ้งหยุดไหม ก็ <laughs> ยังไม่หยุดนะคะ เพราะว่าหนังสือเรานะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากนี้ให้ความสำคัญกับหนังสือมากๆ เพราะว่ามันเป็นแหล่งของการเรียนรู้ความรู้องค์ประกอบหลายอย่างนะคะ แล้วมันมีหมวดหมู่เยอะไปหมดเลยนะคะ ขนาด animals นะ พ่อแม่หลายคนอาจจะมีหมวดแบบสัตว์อะไรเงี้ย มีแบบหลายหนังสือมากหลายเล่มมากเลยหรือจะเป็นเรื่องของ transportation เรื่องรถยนต์อะไรเงี้ย ตอนแรกก็แบบว่าไม่ควรจะซื้อเพิ่มแล้วเพราะหมวดนี้มันเริ่มเต็มแล้ว พอเจอเล่มใหม่ปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันสวยอันนี้มันใช่เลยลองซื้อใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็น process แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆสำหรับครอบครัว NJJ นะคะ ก็หนังสือเต็มบ้านจริงๆอ่ะเรามาดูเล่มนี้กันก่อนเลย อาทิตย์นี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า นิ้งไปจองมานานมากนะคะ Mega Machine นะคะ Expandable Exploration นะคะ ซึ่งหนังสือเด็กเนี่ยนะจะบอกเลยว่าแบบเป็นอะไรที่น่าอ่านมากๆนะคะ คือเราก็อดที่จะรีวิวไม่ได้อะค่ะ เราชอบมากๆเลย Expandable Exploration นะคะ Mega Machine เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่ารอนานมากเล่มนี้ 666 บาทจากคิโนนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหมวดที่ลูกชอบนะคะ เรื่องเกี่ยวกับรถ transportation นะคะ เราก็มาถึงเล่มนี้กันเลย มาดูว่ามันสวยยังไงบ้าง เขาสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างในนี้นะคะ Machine นะคะ transportation อันแรก cruise ship เลย จะบอกว่าศัพท์ไตเติลเขาเยอะเหมือนกันเนาะ เราก็ลูกเราแค่ไม่ถึง2ขวบ เราก็ให้เขาเห็นแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็เหมือนเอ๊ะมันเปิดได้ แล้วก็เลื่อนแบบนี้ โคตรน่ารักเลยอ่ะ เป็น cruise ship นะคะ เราจะได้รู้ว่าในเรือนะคะ เรือแบบ cruise แบบนี้นะคะข้างในสามารถที่จะมีอะไรได้บ้าง โห มีการเล่นสปอร์ตได้กินข้าวอันนี้มีนอน มีอะไร laundry มี music มีกัปตันอยู่ตรงนี้อีกนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียวนะคะ นี่ อ่ะ trains นะคะ รถไฟ มี engine มี passenger นะคะเราก็จะได้เห็นว่า train ก็จะมีรถบรรทุกนะคะ มี train ไว้ carry passenger แล้วก็ ในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบส่งขนอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ underground เป็นยังไง อันนี้คือมันเป็นภาพรวมที่ดีเลยนะ นิ้งก็ว่าได้ แต่ว่านิ้งติดแค่อย่างหนึ่งตรงเวลาเปิดปิดอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แล้วก็มีในเรื่องของ site นะคะ จะบอกว่าในกรุงเทพเราเนี่ย ลูกเห็นตัวเครนเยอะมากนะคะตัวสูงๆแบบนี้นะคะ พวก tower crane อะไรอย่างเงี้ย คือพอเราอ่านหนังสือให้ลูกฟังแล้วลูกเขาเห็นเนี่ย เวลาของจริงเขาก็จะแบบเครนฮือฮืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนเขาก็จำได้มาจากในหนังสือเนาะ นี่ก็จะเป็น site แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ข้างล่างให้ด้วยนะคะ crane operator bulldozer นะคะ dump truck excavator คือศัพท์แต่ละอันคือแม่ก็ไม่รู้นะ แต่ถามว่าหนังสือก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าเล่มมันก็ให้ความที่ความแตกต่างมันไม่เหมือนกันเนาะ อย่างอันนี้มันก็จะแบบเป็นสไลด์ออกมาแบบนี้ แล้วให้ลูกเราเห็นภาพรวมของทุกอย่างนะคะ นี่ก็ถือว่าดีแล้วก็หนังสือนี้คิดว่ามันเป็น long term investment เพราะว่าช่วง2ขวบเขาก็เหมือนเห็นภาพเห็นศัพท์บางอย่าง แล้วก็พอประถมเริ่มอ่านเองได้ เขาสนใจเขาก็สามารถที่จะอ่านได้นะนี่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีเลยทีเดียวแม่ก็ได้ความรู้ไปด้วยเลยนะเนี่ย แล้วก็มี planes ด้วยนะคะ ก็คือเครื่องยนต์ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในบกในน้ำนะคะ แล้วก็อากาศเนาะ นี่ถือว่าแบบครบครันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าข้อสังเกตนะคะว่าตรงนี้มันเปิดค่อนข้างที่ยาก อู้ Space Station เท่มากเลยนะคะ นี่ให้ดู เก๋ป่ะเก๋มากนะคะ ก็ มีทั้งหมดกี่หมวดเนี่ยทุกคน มีเรือ รถไฟ แล้วก็พวก building machine airplane นะคะ แล้วก็มีเป็น space station ถือว่าครบครันนะคะ มีทั้งอากาศนะคะ นอกอากาศเลยนะคะ อันนี้ก็จะให้เรทประมาณ 8 เต็ม 10 ละกัน เพราะว่าหนังสือมันเปิดยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถามว่าข้อมูลต่างๆ ครบครันไหมก็ถือว่าดีนะ แล้วก็แบบเนี่ยเปิดออกมา มันเป็นภาพรวมให้ลูกแบบดีเลย แล้วลูกเราชอบเกี่ยวกับรถอยู่แล้วด้วยนะคะ เขาก็จะชอบมากๆนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับน้องๆแบบ ก็คิดว่า2ขวบขึ้นไปจนถึงแบบอนุบาลอะนะเพราะว่าศัพท์มันก็ถือว่าใช้ได้เลยอะนะ บางอันแม่ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ที่เดี๋ยวนี้พยายามซื้อหนังสือน้อยลง แล้วก็คิดเยอะขึ้น แล้วก็หาอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับลูกมากๆเลยดีกว่า แล้วลูกเราชอบด้วยอะไรค่ะ นี่ก็พยายามแบ่งหมวดแต่ละหมวดให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหนังสือที่เจมี่ชอบนะคะ เรียกว่า Mega Machines นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันว่าลูกจะแบบ react ยังไงกับหนังสือแล้วกันนะ คือแม่อิน แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกจะอินหรือเปล่า เอามาดูเจมี่ Look at that. Wow. What is this? What is this?
Oh.
Boat?
Four.
Boat. ก็ประสบความสำเร็จนะคะ หนังสือที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็ลูกก็ชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันทุกๆคืนนะคะ แล้วก็ค่อยสลับหมุนเวียนกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย